ให้เราทำไม นั่งที่เก้าอี้ใช่ไหมคะ อ่า รู้กติกาแล้วนะ มีอีกไหมคะ นักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่ง
ครับตอนนี้ท่านผู้ใหญ่
เดี๋ยวพี่ๆอนุบาลสองกับอนุบาลสามรอก่อนนะ
ชลิดานะครับ ท่านผู้ใหญ่ชลิดาบุญสิริอัชชานะครับได้เดินทางมาถึงลานกิจกรรมของเราแล้วนะครับเรียนเชิญท่านนั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับจะเรียนเชิญท่าน มอบเกียรติบัตรเด็กดีศรีอุโลกนะครับน้องอนุบาลพร้อมยังครับ
อ่า อ่าเดี๋ยวเราได้ยินเสียงเพลงแล้วเราจะเดินเลยนะ เราจะเต้นไปด้วยนะลูกนะ อ่ะพร้อมแล้วนะคะ เพลงพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
อ่ะพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เอาเต้นไปด้วยลูกเต้นไปด้วย แล้วก็เดินไปข้างหน้าเร็ว เดินไปด้วยลูกเดินไปด้วย แล้วก็เต้นไปด้วยลูก
อ่าขอบคุณพี่ๆนะครับมีพี่ๆจากบ้านไร่คุณปู่ไร่ขิงนะครับมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะครับ
อย่าลืมมองเก้าอี้ไปด้วยนะลูกนะ
อ่า
เล็งเก้าอี้ไปด้วยเล็งเก้าอี้ไปด้วย
เต้นไปด้วยนะครับ
เมื่อเสียงเพลงหยุดลงนะคะ นักเรียนต้องรีบหาเก้าอี้นั่งนะลูกนะ อ่ะเก้าอี้หยุดเพลงหยุดแล้วลูกเพลงหยุดนั่งเร็วนั่งเร็วนั่งเร็วนั่งที่นั่งโอ้โห คนไม่ได้ที่นั่งไม่ต้องเสียใจนะคะยืนรอแป๊บหนึ่งลูกยืนรอแป๊บหนึ่ง
คนนะครับคนที่ไม่มีเก้าอี้นั่งไม่ต้องเสียใจนะครับโรงเรียนของเรามีรางวัลให้กับนักเรียนที่ร่วมกิจกรรมทุกคนนะครับส่วนนักเรียนคนใดที่มีเก้าอี้นั่งนั่งรอก่อนนะครับนั่งรอก่อนอย่าเพิ่ง
ร้องไห้ไปแล้ว
ได้รับขนมเลยนะครับน้องอนุบาลนะครับตอนนี้ครูนุชนะครับ ครูนุชกับครูเพลงนะครับ
ไปนั่งที่นะคะกลับไปนั่งที่นะ คนที่ยังไม่มีเก้าอี้กลับไปนั่งที่นั่งตัวเองก่อนนะ
นั่งนานเลยทีนี้ โอ๊ยร้องไห้ลูกเอ้ย
ต่อไปนะครับจำนวนผู้เล่น นะครับก็จะลดลงเก้าอี้ของเราก็จะลดลงตามไปด้วยนะครับ
เก้าอี้ใหญ่ไปหน่อยนะ ต้องเป็นเก้าอี้ไซส์นี้เนาะ
ใครได้รับรางวัลแล้วนั่งที่ได้เลยนะครับ เราจะมีรางวัลพิเศษให้กับหนึ่งเดียวนะครับ
นี่ยืนขึ้นลูกยืนขึ้นเร็วเดี๋ยวเราจะไปกันต่อ
ต่อไปยืนเลยครับยืนเลยครับ
ยืนเลย
น้องครูน้องยืนกับที่รบกวนแม่สีนะครับเก็บสิ่งเข้าที่ด้วยนะครับแม่สีเก็บลูกๆของเราเข้าเข้าสีของเราด้วยนะครับ
อ่าเตรียมตัวฟังเสียงเพลงนะ
ดีเซลดีเซลเล่นต่อ
พร้อมแล้วไปกันเลย
ดีเซลเล่นต่อเล่นต่อ
เดินต่อลูกเดินต่อเต้นไปด้วยนะคะเต้นไปด้วย มองเก้าอี้ไว้ด้วยนะลูกนะมองเก้าอี้ไว้ด้วยค่ะ เพลงหยุดปุ๊บนั่งปั๊บ
อ่า
อ้าวไม่เป็นไรนะคะ
เก้าอี้ก็จะถูกตัดออกไปแล้ว
คนยังไม่ได้นั่งไม่เป็นไร
อันนี้รอบรองชนะเลิศนะครับเก้าอี้จะเหลือสามตัว ไปรับขนมก่อนนะครับ
ไปรับขนมนะคะเป็นรางวัลปลอบใจนะคะ
อ่ามีน้องอะไรบ้างครับคุณเพลงตอนนี้มีอยู่ห้าคนมีน้องอะไรบ้างครับ
ตอนนี้มีน้องดีเซลค่ะ
ดีเซลดีเซลมารอชิงก่อน
น้องตีน้อยค่ะลูกหนูยังเข้ารอบอยู่ลูกอ่า
น้องดีเซลน้องตีน้อยอ่ะเก้าอี้เหลือสาม
แล้วก็น้องไนท์นะคะ น้องแซลมอนค่ะ
ดีเซลครับดีเซลมาชิงรางวัลก่อนเลยเร็ว ดีเซลกำลังมองจักรยานนะต้องเป็นของเราสักคัน อ่าตอนนี้เก้าอี้เหลือสาม ผู้แข่งขันเหลือห้าใช่ไหมครับคุณเพลง อ่าดีเซลบอกว่า